โอเค โอเค
หนึ่ง สอง สาม นกฮูก ได้ตั้งแต่แรกเลย
มีด มีด
อ๋อ จะพูดเลย
ไหนอะ ไหนอะ
เฮ้ย พระจันทร์
พระอาทิตย์ ตึงตึงตึง ปลา
ตกใจหมดเลย ดีกับปลา
เฮ้ย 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 วิทยุสื่อสาร
วิทยุสื่อสาร
เออ เปล
เอาก็ไม่รู้อะ
เอาเร็วดิ ดึงดึงดึง แว่นตา เอาในสมองใครเร็วก็คนนั้นสิ ดึงดึงดึง ไหนอะ
รถคันสีขาว
ให้เธอก็ได้ เอาไหม หนึ่ง สอง เออ
คน
มา เห็นไหม เธอได้อะ เออ ไหนอะ ขวาน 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 มีด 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 มีด
เอาอีกแล้ว
เออ
นกฮูก
ฉันมองให้โอกาสเธอ เธอมาจากไหน หนึ่ง สอง สาม ตึง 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 อะไรนะ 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 ติง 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 เนาะ จิกกึม
อ่า
ฟิว โอ้ ยังเจอละ เจอแล้ว เจอแล้ว เออ อะไรเนี่ย แก้ว
แอว
หนึ่ง สอง เอา เออ โต๊ะ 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 เอา เอา เอาดิ เอาดิ เอาไหม หนึ่ง สอง เอา หนึ่ง สอง ติ๊กตอก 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 หนึ่ง สอง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กาน้ำร้อน
หนึ่งสอง อะไรของป้า
ปะอ่ะอ่ะ
หนึ่งสอง ติ๊กตักตักติ๊กเจอแล้ว สีแดง
อ่ะอี
เห็นไหม
นับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สี
สาม่สี่ห้าหก
หก แปด
เจ็ดแปดเก้าสิบ11
สิบ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28
22 22 23 24
หก
28มีห้า แบ่งคนละสองเหรอ
อะไร
ใช่ไหม
มันเหลืออีกหกก็ไปสามนี่ไงพอดีกัน โอ้มีรอบเดียวนะ
เดี๋ยวสลับไพ่ก่อน
ใครก็เรียกไพ่การ์ด
อ่ะ เหรอ
มันคือการ์ดบ้าแล้วเธอ
เอามา
เราเล่นการ์ดกันน่ะ
มันสลับเหมือนไพ่
ก็ใช่อยู่แต่ว่ามันไม่ใช่ไพ่มันเป็นการ์ดสำหรับการเรียนรู้ค่ะ
เอา
ไหน มันคือไพ่ตรงไหนคะ
คิตตี้โบท ใช่ไหม
Spot it
มันเป็น
Spot it พร้อมหนึ่งทำไมยังเหลือการ์ดอยู่
อืมอืมเก็บไว้
หนึ่งสอง
อันนี้
โอเคหนึ่งสอง นี่ กล่องกล่องหนึ่งสอง ตึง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  What happened? ดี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 
ทำไมหนูหาตั้งนานนะ
หนึ่งสอง
พระจันทร์
หนึ่งสอง บ้าน หนึ่งสอง ตึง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 
อันนี้ไฟฉาย
หนึ่งสอง ไฟ
อ้าวงั้นก็พูดเลย
หนึ่งสอง
อันนี้รอยนิ้วหมามั้ง
หนึ่งสอง
กล่องนะ
หนึ่งสอง
ที่ฉีดยุง แม่ไม่พูดเหรอ
เออ
แม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้หนึ่งสอง แม่ได้น้อยเดียวเองว่า
พีท
หนึ่งสอง รอบนี้ฉันไม่ทันเธอแล้วเนี่ยเป
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก้าอี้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 
ไม่ใช่
เอามันเหมือนกันนี่หว่า
นี่ที่นอน
อะไรหนึ่งสอง ฉัน อยากรู้ว่ามันคืออะไรนะดังดังดัง
เออนี่
ฉันไม่ได้เลยรอบนี้หนึ่งสอง นี่ ไม่ขีดไป หนึ่งสอง ตึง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 ขี้ท่อขี้ท่อ หนึ่งสอง
กล่องพยาบาล
นี่ หนึ่งสองสีแดงมันเห็นชัดเนาะ เออ ไทย หนึ่งสอง
ยุง
ไอ้ยุงนี่
แล้วก็เก็บ
หนึ่งสอง
แม่เจอไหม
No.
บ้าน
หนึ่งสอง มาเต็น
บ้าเต็น
เอา
แว่น
ดาดาดามองเป็นบ้าน ตะเกียง ยากันยุง
นั้นยากันเห็บ
เก้าอี้ ติ้งหนึ่งติ้ง
อันนี้
อันนี้คืออะไร
หัวอะไร
นับนับ นับหนึ่งสองสาม
แปด
สี่
12 13
ห้า หกเจ็ด
คนละ25
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22เธอได้เยอะกว่าฉัน
25
เธอได้เยอะกว่าฉันเนี่ย
ตอนแรกแม่ได้25
28
ไอ้28 ตอนนี้หนูได้
เธอได้ 22
ทั้ง
เธอได้22ตอนนี้ฉันได้22เธอได้28 สลับกัน
มา มาขออีก
เอา
ขออีกรอบนึง
แบหมดแรงแล้วนะแบ
ขออีกรอบนึง
ฮะ
ขออีกสองรอบ
ให้ อีกรอบเดียว
สองสอง
จะอาบน้ำจะอาบน้ำหวานเหลือนปี
แม่แรกขอสอง อะไรก็ไม่รู้
เออ ยำยำยำ เฮ้ยมันไปคืออะไรเนี่ย ลอยมา หนึ่งสอง ได้ไหม ต้นไม้
แบต
อะไรแล้วยังไม่วางเลยเฮ้ย
ฮอทดอก
เอ้า
ตะคริว
เธอแอบดูของฉันเนี่ย
ตะคริวตะคริว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม แว่น
แวด
ฉันรูดก่อน เอ้าเธอหลอกฉัน เธอหลอกฉัน หาน้ำ
ตะคริวกินอ่ะ
แต่คิวกินอะไรล่ะ
รอยหมา
เปิดให้ฉันดูเพื่ออะไรฉันยังไม่ได้ดูหรอก มาเร็ว อะไร อะไรทำไม ทำไมต้องมาแอบเพื่ออะไร
นกฮูก
ตาดีเกิน อะ
มีตะคริวกินหนู
แต่คิวอะไรล่ะ เร็ว
เดี๋ยวมันกลับด้าน
อ้าวเร็ว
มันกลับด้านแป๊บนึง
เหมือนเดือน
ตะคริวกินว่ะ วิทยุ
ต้นไม้ เธอหลอกฉัน อะไรวะ
เรือ
เรือมีที่ไหนวะอ๋อฮะ เร็วเออ
รองเท้า
อืม โต๊ะ อืม
บ้าน กีตาร์
อะไรวะ
ขวาน
อะไรวะ มีด กระเป๋า
คน ที่นั่ง เห็ด เค
อืม อะไรอะ
อ๋อ
ที่นอน
ที่นอนตรงไหน
นี่ไง
แผนที่
อะไรฉันพูดก่อน
ฉันเห็นตั้งนานแล้ว ฉันเห็น
ฉันไม่เห็นอะไรเลย
แบบเนี้ย
ไม่เห็นอะไรเลยนาฬิกา
เนี่ย เออ ไหนนับสิแม่นับแม่น้อย
หนึ่งสองสามสี่
เหลือรอบนึงนะ
หกเจ็ดแปดเก้า10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22พอดีมา อีกรอบเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
มันติดใบ
มาพร้อม
กล้องทองตังกุยเฮ้ยหนูว่ากล้องทองตังกุยแผนที่เห็ดนกฮูกกระเป๋า
ตะเกียงฉันเพิ่งได้
ป้าย
โต๊ะรถ
รถ
ฉันเจอก่อน
ลำโพง
เฮ้ยไฟฉายย่าฉันเจอก่อน
โอ้
เอาคนละอัน
กัน
คนละอันกล้อง
รองเท้าเต็นท์
อะไรอะไรอะไรเร็วๆดิเอาไว้เอาไว้เร็วอะไรอะไรอะไรเอาไว้เอาไว้เฮ้ยอะไรวะอะไรวะยุง
เอ้ากำลังจะพูดเลย
อะไรนาฬิกา
แว่น
แว่นตาคนละครึ่ง
ใบไม้
อะไรเนี่ย หยุด ไม่งั้นนี้
ไม่งั้นอะไรไม่งั้นไม่
ลูกข่าง ต่อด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 อต่อ
ติน
เอาเขา
ครับ
เขากวาง เอาตะเกียง เอา งงแล้วค่ะ ฮึบอันสุดท้าย ที่นอนคนละครึ่ง นับนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 4 25ค่ะ เท่ากัน 25 เท่ากัน โอเค Say bye
เหลืออีกรอบนึงไม่ใช่เหรอ
bye ครบแล้วครบแล้วค่ะ bye สามรอบสี่รอบห้า
กี่รอบแล้ว